แบบนี้ฮะนี่คือแบบหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เพื่อนเพื่อนต้องจำให้ได้นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ผิดจากหน้านี้เก๊เลยนะ เล่นหน้านี้หน้าเดียวนะเพื่อนๆดูนะต้องแบบนี้แบบเดียวเท่านั้น นะครับแบบนี้เลยตำหนิแม่ ผมต้องหาหนังสือผมเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะโพสต์คร่าวๆให้ดูก่อน นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ไปหาหนังสือผมเล่มสามอ่ะ ผมมีเลยนะครับมีมีอยู่ในหนังสือเล่มสามที่ผมทำนะฮะ หนังสือเหรียญยอดนิยมอมตะแดนสยามฮะ เล่มสามของผมเนี่ยเป็นเล่มที่ รวมหลวงปู่ไข่เอาไว้ในนั้นฮะ นี่แบบนี้แบบนี้แบบแบบที่เล่นกันเลยนะเพราะว่าตอนสมัยตอนที่ผมมีเหรียญที่สวยนะครับสวยกว่านี้ฮะผมปล่อยไปแล้วก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์แต่เหรียญนี้ผมก็ได้มานานเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่า เก็บไว้ก็เป็น ทรัพย์สินส่วนตัวก็เอาเป็นว่า มาไลฟ์บอกเพื่อนๆเลยแล้วกัน นะครับว่าแบบนี้คือแบบแท้ นี่นี่แบบนี้ข้างมีรอยแต่งแบบนี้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 นะฮะ หลังเรียบ บางเหรียญมีจานบางเหรียญไม่มีจานนะแล้วแต่นะครับ แบบนี้เลยฮะ นี่ หูเหรียญเนี่ยต้องปิ้นทะลักอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราส่อง วันนี้ผมปวดหลังมากเลย ฟืบ เดี๋ยวนี้มีคนมาขอเช่าผมเพียบเลยเดี๋ยวกัน